สวัสดีครับต้าห์อู๋-พิทยานะครับก็ได้รับการพากย์เสียงนะครับผมเป็นอาร์เธอร์ครับ ก็อาร์เธอร์นะครับเป็นแพะหนุ่มนะครับที่มีความฝันอยากจะเป็นช่างตัดผมที่เก่งที่สุดในแคสติเลียนะครับก็เลยได้มาเป็นลูกศิษย์ของเซียนโทสนะครับแล้วก็อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้จับพลัดจับผลูนะครับได้ไปเจอไข่นั่นเองนะครับซึ่งระหว่างทางนี่ครับไข่ดันฟักนะฮะแล้วก็ต้องปกป้องน้องจากภาคีแห่งกรงเล็บนะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวความสนุกนะครับผมระหว่างอาร์เธอร์กับแก๊งลูกเจี๊ยบนะครับที่มันเกิดขึ้นระหว่างทางที่จะต้องปกป้องน้องๆแล้วก็กลับพาไปสู่เมืองแคสติเลียด้วยมันก็จะมีความสัมพันธ์กันระหว่างน้องแพะกับน้องลูกเจี๊ยบนะครับแล้วก็เรื่องราวการเติบโตของตัวละครไม่ว่าจะเป็นก็เป็นแค่ช่างตัดผมธรรมดาเราจะไปปกป้องได้ยังไงหรือแม้แต่ว่าเฮ้ย เขาจะต้องเจอภัยที่มันอันตรายมากๆแล้วมีลูกเจี๊ยบอีก7ตัวเนี่ยเขาจะต้อง มันเป็นเรื่องราวที่เขาต้องโตขึ้นมาเร็วมากๆในการที่ต้องเป็นทั้งผู้นำด้วยเป็นทั้ง protector ด้วยแล้วก็ตัวเองก็ต้องไปทำตามความฝันของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆสำหรับตัวละครที่ relate กับผมนะผมว่าก็เป็นตัวละครที่มีความฝันเหมือนกันแล้วกันเรามีความฝันที่อยากจะไปที่สุดในด้านที่ตัวเองชอบตัวอาร์เธอร์เองเนี่ยเขาก็อยากเป็นช่างตัดผมผมเองเนี่ยก็อยากเป็นนักร้องนะครับแล้วก็ไปตามความฝันซึ่งมันก็จะมีอุปสรรคต่างๆที่ทำให้เราได้ต้องเติบโตแล้วก็ไปเป็นผู้นำบางอย่างที่มันเข้ามาโดยไม่คาดคิด อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้รับสารมาว่าจะได้พากย์เสียงผมดีใจมากเลยนะเพราะว่าเราชอบพากย์เล่นอยู่แล้วกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แค่เพราะด้วยความที่อาจจะมีเนื้อเรื่องมาให้อ่านอยู่แล้วแล้วก็มีบทมาบ้างอยู่แล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นภาพแอนิเมชันเนาะแล้วก็ยังไม่ได้เห็นว่าตัวละคร character เขาเนี่ยเป็นประมาณไหนคือมาเห็นแบบหน้างานเลยมันก็จะเป็นการทำงานแบบเรียนรู้แบบว่าระหว่างนั้นเลยเราก็จะได้น้าต่อยเซมเบ้เขาก็จะคอยสอนเราอะไรว่าเฮ้ยใช้โทนเสียงประมาณนี้แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะซึ่งการทำงานมันผ่านไปไวมากจริงๆคิวมัน2วัน8ชั่วโมงใช่ไหม <laughs> เราทำไปแค่แบบวันละ2ชั่วโมงเองมันเสร็จแล้ว4ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเร็วมากแล้วก็สนุกมากด้วยจริงๆเตรียมสิ่งที่เตรียมมาคือผมว่าสติแล้วกันเพราะว่ามันจะการทำงานมันเหมือนกับเราจะต้องฟังเนาะแล้วเราก็จะต้องพูดตามเลยให้มันตรงช่องตรงคำซึ่งรู้สึกว่ามันพอเราเข้าใจมันปรับตัวแค่นิดเดียวที่เหลือมันเป็นเรื่องของอารมณ์และในระหว่างนั้นแล้วก็ในการพักผ่อนด้วยเพราะว่าเสียงของเรามันจะต้องถูกใช้แบบเป็นระยะเวลาแบบเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนพากย์เสียงเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าด้วยความที่ตัวเราเนาะเราชอบดูแบบว่า original soundtrack พอเรามาพากย์เสียงมันเลยมีความที่เรายังติด character มาจากตัวต้นฉบับเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วพอมาเป็นการพากย์เสียงของไทยเราสามารถตีความตัวละครออกมาได้อีกแบบหนึ่ง ตามเนื้อเรื่องด้วยตาม character ด้วยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นภาษาไทยด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีวิธีการพากย์เสียงที่มันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเนาะซึ่งมันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อทำไมคนไทยถึงพากย์เสียงแบบนี้เพราะมันทำให้เรื่องสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับนี่เป็นเสน่ห์ของนักพากย์ไทยเหมือนกันครับ ระหว่างที่ถ่ายทำเนาะระหว่างที่พากย์เสียงก็ได้ดูไปบ้างแล้ว แล้วก็ได้ดูหนึ่งรอบตอนที่เสียงเราเสร็จแต่มีแต่เสียงผมนะแล้วก็ยังไม่ได้ mix อะไรแต่สำหรับผมเนี่ยถ้าสำหรับงานภาพเนี่ยผมด้วยความที่เราดูแอนิเมชันมาอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ global เหมือนกัน มันเป็นงานภาพที่เราเฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยมันคืองานที่แบบผลิตด้วยคนไทยเนาะมันกลายเป็นว่าหู เรื่องนี้ดีอ่ะหมายถึงงานภาพต่างๆอะไรเงี้ยเราค่อนข้างที่จะชอบมากเลย แล้วดูแล้วแบบวู้ สุดยอด ดีใจที่แบบว่าประเทศไทยเราไปได้ถึงจุดนี้แล้วนะครับ และมาพบกับข้าอาเธอร์ได้ใน Out of the Nest องครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบ 5 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ อย่าลืมนะครับ
การเป็นผู้กล้าสำคัญที่การช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน
เจ้าคือความหวังเดียวของพวกเขา
ข้าต้องออกไปจากที่นี่และช่วยพวกลูกเจี๊ยบ
Let's do it.